แนะนำบทอัลกอมัตบทอัลกอรมัต,มตเป็นบทมักกิยะมีห้าสิบห้าองค์การบทนี้เริ่มด้วยการกล่าวถึงปฏิหารแห่งจักรวานนั่นคือปฏิหารการแยกดวงจันทร์ออกเป็นสองสิซึ่งเป็นหนึ่งในหลายปาฏิหารของท่านนาบีสลลลอหอะลวะสลัมท่านนี้เนื่องจากว่าพวกมุชริกีนได้ขอให้ท่านนำปฏิหารอันชัดแจ้งมาแสดงเพื่อเป็นการบ่งบอกชี้ถึงความจริงของท่าน และพวกเขาได้เจาะจงกล่าวถึงคือการให้ดวงจันทร์แยกออกให้พวกเขาได้เห็นกับตาท้งนี้เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันถึงการเป็นประสูลของท่านหลังจากนั้นบทนี้ได้เปลี่ยนมากล่าวถึงเรื่องความน่ากลัวและความรุนแรงของวันสิ้นโลกด้วยสำนวนที่น่าเกรงขามและกระตุ้นจิตใจให้เกิดความกลัวและตกใจในวันนั้นหลังจากที่ได้กล่าวถึงผู้ศรัทธาชาวมักกะ ็ได้กล่าวถึงชะตากรรมของบรรดาผู้ปฏิเสธเหล่านั้นและสิ่งที่พวกเขาได้รับในโลกนี้เช่นการลงโทษและความพินาศในรูปแบบต่างๆกันต่อมาบทนี้ได้กล่าวถึงบรรดาผู้ละเมิดยิ่งยะโสจองหองของประชาชาติต่างๆในอดีตที่ปฏิเสธศรัทธาต่อบรรดาหรอซูลของพวกเขาแล้วลอกก็ได้ทำลายล้างพวกเขาอย่างน่าสยดสยองที่สุด พระองค์ทรงลงโทษพวกเขาทั้งหมดโดยปราศจากข้อยกเว้นองค์การต่างๆได้กล่าวถึงหมู่ชนของอาตสมุรและหมู่ชนของลูดและหมู่ชนของฟิราอ์และหมู่ชนอื่นๆซึ่งเป็นผู้ละเมิดยะโสโอหังอย่างละเอียดพร้อมกับวาดภาพให้เห็นถึงการลงโทษในรูปแบบต่างๆกันหลังจากที่ได้เผยให้เห็นถึงภาพลักษณ์อันเจ็บปวดคือภาพลักษณ์แห่งการลงโทษ ซึ่งได้ประสบแก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อบรรดารอซูลของอัลลอฮ์บทนี้ได้มุ่งสนทนากับพวกกุเรสและได้กล่าวเตือนพวกเขาให้ตระหนักถึงชะตากรรมซึ่งจะมีสภาพเช่นเดียวกับชะตากรรมของกลุ่มชนในอดีตและอาจจะมีความรุนแรงยิ่งกว่าเสียด้วยบทนี้ได้จบลงด้วยการชี้แจงถึงบรรปลายของบรรดาผู้ที่มีความสุขบรรดาผู้ที่มีความจำเกรง หลังจากได้กล่าวถึงชะตากรรมของบรรดาผู้ที่มีความทุกข์บรรดาอาจยากรตามรูปแบบของอัลกุรานในการรวมระว่างการเรียกร้องเชิญชวนให้กระทำความดีและการขู่สำทับในการกระทำความชั่วด้วยสำนวนของอัลกุรอานที่น่าประทับใจยิ่งรบด้วยพระนามของลอผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ ت ت ว,วันกิยามาได้ใกล้เข้ามาแล้วและดวงจันทร์ได้แยกออกแล้ว,ว,วมมมและหากพวกเขาเห็นสัญญาณปาฏิหาริ์พวกเขาก็ผินหลังให้ และกล่าวว่านี่คือมายากลที่มีมาก่อนแล้วและพวกเขาได้ปฏิเสธและปฏิบัติตามอารมณ์ฝ่ายตาำของพวกเขาและกิจการทุกอย่างย่อมเป็นไปตามกำหนด และโดยแน่นอนได้มีข่าวคราวในอดีตมายังพวกเขาแล้วซึ่งในนั้นก็มีข้อตักเตือนแก่พวกเขาอัลกุรอานนี้เป็นวิทยาปัญญาอันลึกซึ้งแต่การตักเตือนนั้นไม่บังเกิดผลแก่พวกเขาดังนั้นเจ้ามูฮัมหมัดจงผินหลังให้พวกเขา ในวันซึ่งผู้เรียกร้องอิสราฟีนจะเรียกร้องไปสู่สิ่งที่น่าสยองขวัญสายตาของพวกเขาจะลดต่ำลงขณาดที่พวกเขาออกจากสุสานเสมือนดังพวกเขาเป็นตะกแานที่บินว่นอนอิลดา รีบวิ่งไปยังผู้เรียกร้องพวกปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวว่าวันนี้เป็นวันที่ลำบากยิ่งก่อนหน้าพวกเขานั้นกลุ่มชนของนัวได้ปฏิเสธพวกเขาได้ปฏิเสธบ่าวของเราโดยกล่าวว่าเขานัว เป็นนคบ้าและถูกขู่บบัังคาจึงวิงวอนขอต่อพระผู้อภิบาลของเขาว่าแท้จริงฉันถูกพิธิตเสียแล้วได้โปรดช่วยเหลือฉันด้วยดังนั้นเราจึงได้เปิดประตูแห่งชั้นฟ้า ใหห้้นนนำฝนเทลงงมาาาออย่ักและเราได้ทำให้พันดินแยกออกเป็นตาน้ำดังนั้นน้ำฝนและตาน้ำได้มาบรรจบกันตามคำสั่งที่ได้ถูกกำหนดไว้แล้วล และเราได้บรรทุกเขาไว้บนเรือที่ทำด้วยไม้แผ่นกระดาษแล้วก็ตอกติดด้วยตะปูลลม,มันเรือได้แล่นออกไปต่อหน้าเราภายใต้การคุ้มครองของเราเป็นการตอบแทนแก่ผู้ที่ถูกปฏิเสธมันเรือได้แล่นออกไปต่อหน้าเราภายใต้การคุ้มครองของเราเป็นการตอบแทนแก่ผู้ที่ถูกปฏิเสธ และโดยแน่นอนเราได้ทิ้งมันไว้เป็นสัญญาณหนึ่งแต่มีผู้ใดบ้างที่รับข้อตักเตือนนั้น,น,นด,ดังนั้นการลงโทษของข้าและการตักเตือนของข้าเป็นเช่นใดบ้างและโดยแน่นอนเราได้ทำให้อัลกุรอานนั้นเป็นที่เข้าใจง่ายแก่การรำลึก แล้วมีผู้ใดบ้างที่รับข้อตักเตือนนั้นพวกอาดได้ปฏิเสธดังนั้นการลงโทษของข้าและการตักเตือนของข้าเป็นเช่นไรบ้างอินนาอบสลนาอะลัยฮิมรีฮันซับซารันฟียวมินหซิมมุสตมิร ถ้าจริงเราได้ส่งลมพายุที่หนาวเหน็บไปยังพวกเขาในวันแห่งความหายนะที่ต่อนเนื่องกันลมได้พัดกระหน่ำผู้คนคล้ายกับว่าพวกเขาเป็นต้นอินทผลัมที่ถูกถอนออกจากรากาด,รดังนั้น การลงโทษของข้าและการตักเตือนของข้าเป็นเช่นไรบ้างและโดยแน่นอนเราได้ทำให้อัลกุรอานเป็นที่เข้าใจง่ายแก่การดำลึกแล้วมีผู้ใดบ้างรับข้อตักเตือนนั้นพวกสมุตได้ปฏิเสธผู้ตักเตือนแูบรันนัน อินนาพวกเขากล่าวว่าคนธรรมดาจากพวกเรานี้นะหรือที่จะให้เราปฏิบัติตามเขาดังนั้นเราก็จะอยู่ในการหลงทางและเป็นบ้าอย่างแน่นอนสารนั้นถูกส่งมาให้แก่เขาแต่เพียงผู้เดียวอื่นจากพวกเรากระนั้นหรือเปล่าเลย นคนพูดเท็จไร้มันันาานาาติกห่รพรุ่งนี้พวกเขาก็จะร,รู้ว่าใครเป็นคนพูดเท็จไร้มันญาติกันแน่แท้จริงเราส่งอูดต,ตัวเมียตัวหนึ่งมาเพื่อเป็นการทดสอบแก่พวกเขา และจงอดทนเถะบอกพวกเขาเถิดว่าน้ำนั้นถูกแบ่งส่วนระหว่างพวกเขาทุกๆุกส่วนของน้ำดื่มถูกจัดไว้แล้วแต่พวกเขาได้ร้องเรียกเพื่อนของพวกเขา เขาได้จับมัน่่าาาดด้วยอยองาุดังนั้นการลงโทษของข่าและการตักเตือนของข่าเป็นเช่นใดบ้างแท้จริงเราได้ส่งเสียงกำบนาสเพียงครั้งเดียวลงบนพวกเขา และพวกเขาก็กลายเป็นเช่นเศษไม้แห้งๆและโดยแน่นอนเราได้ทำให้อัลกุรอานเป็นที่เข้าใจง่ายแก่การดำลึกแล้วมีผู้ใดบ้างที่รับข้อตักเตือนนั้น กลุ่มชนของลูตได้ปฏิเสธต่อการตักเตือนอินนาอรสลนาอะลัยฮิมฮาซิบันอิลลาอลลูตนัจญนาฮุมบิซะฮรแท้จริงเราได้ส่งพายุหินจากท้องฟ้าลงบนพวกเขานอกจากวงวานของลูตเราได้ช่วยพวกเขารอดพ้นในยามรุ่งสางนิอมะตัมมินอินดินาคะซาลิกนัจซีมันชะกัร เป็นความโปรดปรานจากเราเช่นนั้นแหละเราจะตอบแทนแก่ผู้กระตันอยู่และโดยแน่นอนเขาลูดได้ตักเตือนพวกเขาถึงการลงโทษของเราแต่พวกเขาได้โต้แย้งข้อตักเตือนของเรา และโดยแน่นอนพวกเขาได้ขอร้องแก่บังคับเขาให้ส่งมอบแขกของเขาแก่พวกเขาดังนั้นเราจึงให้ในตาของพวกเขาบอดลงฉะนั้นพวกเจ้าจงลิ้มรสการลงโทษของข้าและการตักเตือนเถิดและโดยแน่นอนการลงโทษอันต่อเนื่องก็ได้เกิดขึ้นแก่พวกเขาในเวลาเช้า ฉะนั้นพวกเจ้าจงลิ้มรสการลงโทษของข้าและการตักเตือนเถิดและโดยแน่นอนเราได้ทำให้อัลกุรอานเป็นที่เข้าใจง่ายแก่การดำลึกและมีผู้ใดบ้างรับข้อตักเตือนนั้นและโดยแน่นอนได้มีข้อตักเตือนมายัางวงวานของฟิรและโดยแน่นอนได้มีข้อตักเตือนมายังวงวานของฟิรอว พวกเขาได้ปฏิเสธสัญญาณต่างๆของเราทั้งหมดดังนั้นเราจึงได้ลงโทษพวกเขาซึ่งการลงโทษแห่งผู้ทรงอำนาจผู้ทรงอานุภาพอวกเขาก็มมินอู้ทอ่ได้รับการลงบทษ พวกปฏิเสธสธานในหมู่พวกเจ้าจะดียิ่งกว่าพวกเหล่านั้นกระนั้นหรือหรือว่ามีการยกเว้นโทษสำหรับพวกเจ้าระบุไว้ในคำพีรหรือพวกเขากล่าวว่าพวกเราทั้งหมดนั้นเป็นผู้ชนะ คละพัพวกนี้จะพ่ายแพ้และพวกเขาจะผินหลังวิ่งหนีสสแต่ว่าวันอวสานนั้นเป็นกำหนดเวลาการลงโทษของพวกเขาและวันอวสานนั้นทุกทรมานยิ่งและขมขื่นยิ่งกว่า แท้จริงบรรดาผู้มีความผิดนั้นจะอยู่ในการหลงทางและการเผาไหมา้วันที่พวกเขาจะถูกลากคว่ำหน้าลงสู่ไฟนรกจะมีเสียงกล่าวขึ้นว่าพวกเจ้าจงลิ้มรสแห่งการผาาเผาไหม้เถิดแท้จริงทุกๆสิ่งนั้นเราได้สร้างมันตามสัสดส่วน และกิจการของเราในการสร้างนั้นเพียงบัญชาครั้งเดียวคล้ายกับชั่วพริบตาเดียว และโดยแน่นอนเราได้ทำลายกลุ่มชนเช่นพวกเจ้าแล้วจะมีผู้ใดบ้างรับข้อตักเตือนนั้นและทุกๆสิ่งที่พวกเขากระทำมันนั้นมีอยู่ในบันทึกแล้วและทุกๆสิ่งทั้งเล็กและใหญ่ก็ได้ถูกบันทึกไว้แล้วแท้จริง ผู้ยำเกรงนั้นอยู่ในสวนสวรรค์อันหลากหลายและมีแม่น้ำหลายสายในสถานที่อันทรงเกียรติน้าที่พระเจ้าผู้ทรงเดชานุภาพ